หยิบเลยครับ หยิบเลยครับ
หมอลำมาเอาน้ำฟรีค่ะ หมอลำ หมอลำ หมอลำมาเอาน้ำฟรีจ้า หมอลำ
ขวดสองขวดสามขวดเราก็จะกิน ครับ เชิญครับ เชิญครับ แต่เว้นลืมพี่น้องครับ ค้าได้อันนั้นอันนี้ครับ เป็นกำลังใจให้แดนเซอร์และ
ค่าอันนั้นอันนี้ราคานี้อันนั้นหนู
<laughs> อันนี้อันนั้น
เดี๋ยวคอนวอยจะแบ่งไว้ตอนเช้า
ไม่พอเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
เพราะว่าเขาหลับ
ถ้าเขาหลับ
เขาพักผ่อนแล้ว
มาพี่แซม
มาหมอลำ หมอลำมาเร็ว
เดี๋ยวค่อยให้หัวหน้าเพิ่นเอาไปก็ได้
แดนเซอร์หมอลำมาเร็ว เอาน้ำค่ะ
ฟรีค่ะ คนละสองสามขวดไปเลย
หยิบเลย เป็นโหลก็หยิบไปครับ ไม่อาย
<laughs> อุ้ย อุ้ย
เสี่ยนนท์บอกเอากี่ขวดก็ได้ วันเกิดเสี่ยนนท์นะคะ เอากี่ขวดก็ได้ แล้วแต่พวกมึง
วงเล็บ วงเล็บอะไรคะ
เป็นโหลพวกมึงก็อายหน่อย ถ้าไม่อายก็อายก็หยิบเป็นโหลไปเลย
ครับพี่นนท์
ก็เอาลงมาเล่นเอาไปกลับไปคืนแดนเซอร์เขานะ
มาพี่ออย พี่ออย ได้เบิร์ด บ่แม่นแต่แดนเซอร์
น้ำแม่น้ำ น้ำแจกเร็ว
ครับ พี่เปา หยิบเลย หยิบเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาแม่ มาแม่ เร็ว มา
ได้
แดนเซอร์ท่านเบิ้ง
ป้า ป้า เอาถุงมา ให้อาจารย์ดนตรีเข้าไป
เอาถุง เอาถุงมาใส่อาจารย์นักดนตรีหน่อย มาอาจารย์มา
สะออนแดนเซอร์
M150 นะครับ นี่
พี่ออยหยิบไปให้พี่บอลนำ หยิบไปเลย
ก่อนอาจารย์
คุณเดช ผู้หนาคนไว้แม่
15 คนนะคะ
มา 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 มา
Thank you so much. Thank you so much.
แปลว่าอะไรอ่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ครับ
เด้ อาจารย์เนี่ยก็ แล้วซื้อก็พี่คุม
อาจารย์นกคุม ครับ ครับ หยิบเลยครับ คนละสองสามขวดเอาไปเลย
ไปหยิบเลย คนละสองสามขวดแล้วแต่พวกมึงเลย
วงเล็บ
ถ้าหยิบเป็นโหลก็แล้วแต่พวกมึงอะ อายไม่อายก็หยิบไปโลด ที่นี่มันหยิบอะไรไปเยอะ อีดอกวยเหรอ
ครับ ครับผม เติม เอาไว้เพิ่มพลังเต้นเหนื่อยๆ กินเอ็ม150
กู
ครับ
เอาหน่อยได้จ้ะ ก็เอาหน่อย
ป้าเปิดก่อน
เลยคนละ2 ขวดเลย
พี่คุมนับไปจะคน
ขอบคุณค่ะ
พวกเจ้าจะคน
พระฤาษี แม่เอา
เอาถุงอยู่ดิ
เร็วเร็วเร็วค่ะ
เอาไปคุมเอาใส่ไปให้ทีมงานเนาะ
ของเราน้ำ
ครับ ครับขอบคุณพี่แซมครับ
ป้าเปิดยังไม่เปิดอ่ะ
ครบทีมครบทีม
เพิ่นหลับอยู่กับไปปลูกเพิ่นมากินเด้อ
ลืมขาวเนาะบ่ได้เฮ็ดแต่เว้น น้องยงเอายังได้ยัง เหรอกลัวไม่ได้กิน แล้วแต่หนูเลย
คุยคุยไปไหนแล้ว
ได้ค่ะ
มาเลยจ้า
คนละเรียนมาแล้วคน บ่าวเอกของฟรีบอกแต่ยาวัคซีน
ได้กินหนูไปจ้า ได้กินหนูไป โบย เดี๋ยวหอมาฝากมาท่านหนูบ้านหนูยิงไหม
เออ เบิ่งดูเปลี่ยนชุดมาวนแม่ เปลี่ยนชุดแล้วมาวนแม่ เมื่อกี้ในน้ำแดนเซอร์เห็นบ่ตอนแรกอ่ะ
อันนี้เป็นศิลปิน
อันนี้เป็นศิลปินนั่นปะเนี่ย
หน้าบ่อาบกับมีดิ
น้ำเอากับมีเตี๋ย
เออ
บ่อาบกับมีดิ บอกเพิ่นมาให้กูไก่เพิ่นมาให้กูไก่
แม่พระฤาษีแม่ตอนแรกมาในน้ำแดนเซอร์แม่บัดนี้มาในน้ำศิลปินแม่ ได้ครับมา
โอ้ย เอาแนวมากไว้
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับ พี่นิว FC ก็ทานได้นะ FC ก็ทานได้นะนี่ เมน
พ่อนนท์นะคะร่ำรวยร่ำรวยปังๆค่ะ
ขอบคุณพี่ใบเอ้อครับ
คือทรงหุ่นดีแท้พี่ใบเอื้อไหม
คุณดี
ทำไมหุ่นดีจัง
บาสเรียนบางหลายนึง
สองขวดไปเลยเลย
คุณ
ก็สองขวดไงแม่เพราะ เอาบัญชีใหม่แน่
ว้าเดี๋ยวหน่อย
เอามา
ยังมาไม่หมด แม่แล้วว่ายังมาไม่หมด
อ่า
150 บาท
นี่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
เจ๊พี่ก่อนมาแล้วคุณอ่ะ
มันจะหมดแล้ว
แต่งตัวไปมาอีกพี่รถ
แม่เมื่อกี้มันในศิลปินนักร้องวันนี้ในมาในน้ำพระฤาษี แม่เชิญนะครับเอาแม่ เอาไปให้ลูกน้อง
ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวย
ขอบคุณพี่นิวครับ
กดมาในน้ำอย่างรอบ
เอมี่ได้ยังลูก น้ำ
เตรียมตัวแล้ว
โอเคค่ะ
กดแมวถุงมามันแล้วตะลูก เต็มรักแล้ว ฮะ เต็มรักแล้วว่าจะมาขอถุงแม่สุภาพ
เอาไปกินแล้วเอาไปขายลูก
แมงเม่าหาซื้อ ก้อย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้แม่นบอกแม่
เครื่องดื่ม เร็วๆวันเกิดเสี่ยนนท์วันนี้มีเครื่องดื่มฟรีแจก
อ๋อนี่ไม่ใช่เนาะ
สวัสดีค่ะ
เหลือแผนกจอ
มาพี่ก้อยน้ำดื่มครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณคร
แผนกจัอยังไม่มาเอา
บ เป็นนางเอกคือนางฟ้าแต่เนี่ยเลยถามเนี่ย โอ้
เต้นไหน
ยคักไหล
เต้นที่วัดเหรอ ที่วัด
ฮะ
พ่อเจบีเราไปใส่มาเลยนะค่าล่มไหม
เอาอีหลีตอนที่แรก ยังมาที่แรกว่าเป็นนางเอกเบิ่งไปเบิ่งมาว่าเป็นนางฟ้าชัดๆเลยเนี่ย
เมื่อคืน
ครับพี่ก้อย
จ้า
โมขึ้นเปียบ่าน้องตัวน้อย
เอาเปลี่ยนน้ำส้มไปเนี่ย
นี่ยัง นี่บอก คือว่ามีน้ำส้ม
เปลี่ยนล้อให้เนี่ยน้ำเขียวก็ได้
ไทยในเด้อเปล่าไทย
เอาแม่
เอาเปลี่ยน
ขบอนพงพันไปใส่บัวตัวฝากตัวสับไปจะไปใส่
แม่เปลี่ยนให้ด้วยจ้ะ ค่ะ
เหนื่อย โอ้ถ้าคุณก็มีเจมิง
เดี๋ยวค่อยให้เพิ่นมาหยิบเพิ่มเอา
มาเดี๋ยวไปโอนตังค์ให้แม่ก่อน
เพราะนั่นให้ไอ้กลุ่มแล้วเอาอีก
เหลือแผนกจอแผนกจอยังไม่มา
เดี๋ยวจอมาป่ะจ้ะ ยังเหลืออยู่เลยค่ะ เหลือเยอะอยู่นะ
จอมี20 คนเดี๋ยวนะ
เจ๊สามเอ็ม150ไหม
เวอร์เจมิง
มาเอาเอ็ม150
กับมามันกับโคเวอร์กันเพราะว่าเขาไม่เพิ่งก็ออกไปก่อนไงเพิ่งก็ออกไปก่อนไง
เอาอีก
มันเป็นอะไรปากไปสิว่า เราหาต้องหันกันเลย กันมาเอาน้ำมาเร็วพ่อ
มาลูกมา
เกิดพ่อนนท์
จะนับไปแผนกจอ20ขวด
อ้าวก็ไปให้พ่อก็ได้ไง
เออไปเพาะ ค่ะ โอ๊ย มายาวมา พ่อ
พ่อน้ำไปกิน เอาน้ำไปกิน
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเอ็มร้อย คือว่าเอาน้ำไปกินครับ
เหลือแค่นี้
มันเหลือแต่เอ็มร้อย
เหลือแต่เอ็มร้อย
ค่ะ
ค่าน้ำครับแม่
มา มา
เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ มาเติมกำลังใจให้ทีมงานนะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนครับ